ถ้ายังไงกัน
ออกแน่นอน 1,000% เลย พันธง พันธงใช่ไหม โอ้โหชอบมากชอบมาก โอ้จับมือเลยโอ้โหจับมือเลย โอ้โหเยี่ยม ออกแน่นอน 1,000% เลยตัวไหนตัวไหนที่ว่า 1,000% เนี่ยตัวไหน
คอยดูมัน
เพิ่นว่า 1,000% ตัวไหนบอกผมเนี่ย
เขาใช้เขาพอยืนยันตัวไหนก็ถ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกทีนั่น
ซ้ำแล้วซ้ำอีก ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอตัวนี้พี่
ตัวไหน
ไอตัวนี้ 1,000% ตัวนี้
ตัวไหน
ไอตัว
49กับ
925กับ49เด่นๆเลยนะ อะไรเนี่ย 1,000% 1,000% อ๋อออกแน่นอน 1,000% ตัวนี้เหรอ เพิ่นบอกว่า 1,000%
โอ้ยเด้งเนอะเอง
1,000% 49กับ925
อันนี้เขานอนฝันก็เขา
เขาว่าไงนะ
อันนี้คือเป็นโจรแค่นอกเป็นโจร
อันนี้เขานอนฝัน อันนี้แหละเขานอนฝันมา 9%
เขานอนฝันได้
1,000%
อันนี้เขาไป
49เนี่ยก็ให้ 1,000% งวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ นะ ไหน เนี่ยเหรอ925 49ไหน ปากกา เอาปากกามาให้หน่อย เอาปากกามาให้หน่อยเดี๋ยวให้นะ อืม ฝันว่ามีนางรำอยู่ตรงจอมปลวกใช่ไหม ลง9 95 925 925โอ้
ร่างทรง
ถ้าสมมติว่าถ้าออกตัวนี้จะลำรอบนั้นใช่ไหม ใช่ไหม วันที่ จะมาลำวันที่ไหนนี่ถ้าออกเนี่ยอยู่ไกลเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ยจะมาลำวันที่ไหน เอา เดี๋ยวให้เขาแปลให้นะนี่มีคนเขาดูอยู่ให้เดี๋ยวให้เขาแปลให้เอาคุยมาเลย คุยมาเลย ใครแปลได้ก็ช่วยแปลหน่อยเด้อเอออ๋อ เลือก856แล้วก็18นี่คืออะไร อ๋อ อ๋อ ไหนดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนี่ใช่ไหม8856นี่คืออะไร856ตัวรองเหรอ ฮะ856กลับไปกลับมา แล้วก็18ขึ้นลง ซื้อขึ้นลงด้วยกลับไปกลับมา กลับไปกลับมาแล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงใช่ไหม เยี่ยมไหนขอตัวเด่นสักตัวหนึ่งตัวเด่นเลยเอาตัวเด่นๆเลยสักตัวหนึ่ง เอาตัวเด่นๆก่อนสักตัวหนึ่งอะ ฮะ อ่ะเด่นๆเลยนะ อะไรเนี่ย 1,000% 1,000% อ๋อออกแน่นอน 1,000% ตัวนี้เหรอตัวไหน925แล้วก็49ใช่ไหม ออกแน่นอน 1,000% โอ้ <laughs> โอเคโอเคอะไรมีเบอร์โทรด้วยเหรอ อ๋อถ้า อ๋อโทรมาคุยได้ใครเราจะคุยรู้เรื่องนะถ้าเขาโทรมาเนี่ย <laughs> ถ้าเขาโทรมาใครจะคุยรู้เรื่องเนี่ยไหนเบอร์โทรนี่เหรอ 064 993 1824ใช่ไหม อ๋อ เนี่ย
ชัวร์
ชัวร์ 1,000% 1,000%
1,000% เลย
อ๋อบอกว่า 1,000% พี่ใบเราเนี่ย
เอ็นมาทาย
ใครคุยกับแกได้บ้างนี่ เบอร์โทรศัพท์เบอร์แก
ใครคนเดียวก็พอ
นี่แกให้ 1,000% นี่ลองสื่อลองคุยกับแกหน่อยคุย
ฝันได้ใช่ไหม
ฝันได้
อันนี้ฝันบอก
แกลงได้ที่จอมปลวก จอมปลวกใช่ไหม ที่จอมปลวกเหมือนไอ้ไข่เหรอเหลือตรงไหน จอมปลวกปราสาทเหรอ
นี่จะเน้นกันกลับเจ้าเลิงกลับขึ้นล่างบนล่างบน
ล่างบนใช่ไหมยาย
นั่นแหละกลับล่างบน
แกเขาบอกไงยาย
เขาบอก
เขาบอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงใช่ไหม
นั่นแหละ
ซื้อให้ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลงนี่เลขแค่นี้แหละเลข
มีเลขแกไม่กี่ตัวเนาะ
ให้กลับขึ้นลงนี่นะ
แกบอกตัวอะไรบ้างยายเนี่ยเขาบอกอะไรบ้าง สื่อกับเขาเนี่ย
1,000%
1,000% แล้ว
ไม่ใช่ร้อยพันนะ
เขาบอกว่าให้ 1,000% เลย
อ๋ออันนี้ติซอง
มันฝัน
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เห็นเหรอ
เห็น
นั่งสมาธิเอาเหรอ
นั่งสมาธิอ๋อเริ่ม
อ๋ออ๋อ
จึงโจะจึง
อ๋อ
โอ้โห
1,000%ไอ้นี่บอก
ตัวไหน 1,000% พี่ป้อมบอกเขาหน่อย
อันนี้บอก 1,000% อันนี้
เขาซื้อขึ้นซื้อลง อันนี้หมายเลขโทรเขา ถ้ายังไงก็
ออกแน่นอน 1,000% เลย พันธง พันธงใช่ไหม โอ้โหชอบมากชอบมาก โอ้จับมือเลยโอ้โหจับมือเลยโอ้เยี่ยม ออกแน่นอน 1,000% เลยตัวไหนตัวไหนที่ว่า 1,000% เนี่ยตัวไหน
คอยดูมัน
เพิ่นว่า 1,000% ตัวไหนบอกผมเนี่ย
เขาใช้เขายืนยันตัวไหนก็ถ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกทีนั่น
ซ้ำแล้วซ้ำอีก ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอตัวนี้พี่
ตัวไหน
ไอตัวนี้ 1,000% ตัวนี้
ตัวไหน
ไอตัว
49กับ
925กับ49เพิ่นบอกว่า 1,000%
โอ้ยเด้งในเอง
1,000% 49กับ925
อันนี้เขานอนฝันก็เขา
เขาว่าไงนะ
อันนี้กี่เป็นโจลกันเนาะกี่โจล
อันนี้เขานอนฝัน อันนี้แหละเขานอนฝันว่า 9%
เขานอนฝันได้
1,000%
อันนี้เขาไป
49เนี่ยก็ให้ 1,000% อ๋อมีเสื้อมาพร้อมไหนไหนไหนดูหน่อยเนี่ยโอ้โหสุดยอด โอ้โห สุดยอดสุดยอด ไปให้เขาอยู่ตรง จอมปลวกวันนั้นเขาไปให้เลขถูกอยู่จอมปลวกเขาถูก3ตัวเลยนะ ถูก3ตัวไม่กลับเลยตรงๆเลยอยู่ที่จอมปลวกจอมปลวกบ้านตรึม
เขาไปจะไปนู่นนะ เขาไปทุกที่เลย
จอมเขาไปให้อยู่จอมปลวกบ้านตรึมให้เขาให้ถูก3ตัวตรงๆเลยไม่ได้กลับเลยอยู่ตรงจอมปลวก เขาไปนั่งสมาธิเอาอยู่ตรงจอมปลวก อะไรอีกพี่ป้อม เอา ไม่ต้องถามเอาเลยเอาแบบเด็ดๆเลย
ใช่ค่ะเข้าใจ
ใครแปลได้กับแปลเด้ออะไรเนี่ย
เขาไปนอนแล้วเขาก็ฝันมา
เอา โอ้ยนี่มันเจ้าคักเด้อพี่ป้อมเอ้ย
อ๋อไปเอาไข่มาอีกที่นึง
อ๋อที่ ไม่ที่ตรงนั้นตอนเขาให้น่ะ3 ตัวที่มันออกมาแล้ว
อ๋อนั่นแหละเขาบอกว่าเขาเล่าให้ฟังตอนนั้น
มันนานมันออก ที่จงจอมปลวก อดีตเขาเล่าอดีต
นั่นแหละ
เออ
ไม่ใช่วันนี้ตอนนั้น
เอาวันนี้เลยเอาวันนี้เลยเนี่ยคุณเขามาดูเยอะแล้วพี่ป้อม วันนี้เอาวันนี้เลยเอาที่ว่าไปลงได้น่ะ ที่ว่าไปลงได้อยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงจอมปลวกอ่ะอ๋ออันนี้เลย
5วันนี้ก็ได้
ที่ลงเมื่อคืน
5
ตัวนี้เลยเหรอไหนดูก่อน
อันนี้
โอ้ตัวนี้ไปลงไปนอนเอาได้เมื่อคืน นอนเอาได้เมื่อคืนอยู่ตรงที่จอมปลวกไอ้ไข่ จอมปลวกมันพระพุทธรูปที่ ในป่านะ อ่าฮะ
ยืนยันตอนนี้เหรอคำยืนยันคำเดิม
ยืนยันเลย
ยืนยันนะไม่ใช่นั่งยัน
1,000% เลยใช่ไหมพี่ป้อม ออกแน่นอน
บ้านไปว่ายื่น
โอ้โหมั่นใจมั่นใจ
ยืนนันยันนอนยัน
ยืนยัน <laughs> มั่นใจมั่นใจออกแน่นอน
ก็ตอนนี้ เอ็งยังแย่อยู่ นู่นมันตา
เขาเขียนได้เขาเรียนภาษามา
จะไป
กลับมา
อะไรพี่ป้อม
เก็บกระเป๋าให้ค่ะ
อะไรเนี่ยโอ้เก็บที่นอนแล้วเก็บที่นอนจะไปไหน อะ
เก็บกระเป๋าจะให้พากลับบ้านเหรอ
จะให้ไปไหนต่อ เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
โอ้เขาม
ฮะ
ี
โอ้มีรูปไอ้ไข่ด้วยเหรอ
ของดี
เดี๋ยวก่อนให้ถ่ายโอ้พี่ป้อมมีรูปไอ้ไข่ด้วยเหรอรูปไอ้ไข่ ไหน มีรูปไอ้ไข่ด้วยอะไรเนี่ย
คาถาบูชา
เอาอ่านดูซิอ่านดูซิคาถาบูชาอะไร
อิติอิติกุมารไข่เจดี
อ๋อ
จะมหาเถโร
อ๋อ
ลาพระลาพระอันตุเม
อืม
แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ
อืม
คาถาบูชานี่แหละ
คาถาบูชาไอ้ไข่โอ้ได้ไอ้ไข่มาด้วย
ได้มาจากไหน
ได้มาจากไหน ฮะพี่ป้อม
ป้อมไปเอามาจากไหน
ได้ไข่มาจากไหน
เขาไม่บอก
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วจะกลับบ้านแล้ว ดู โอ้เขาให้แค่นี้เองเขาไม่เอาหรอกนะตอนเที่ยงนี้ไม่เอาแล้ว เขาให้แค่นี้แหละตัวนี้แหละเขาให้แล้ว
เอาเขา1,000%
นี่นะเลขพี่ป้อมนะที่ให้งวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564 คือเลขตัวนี้ที่ได้จาก
1,000%
จอมปลวกไอ้ไข่ ที่อยู่ในป่าช้านี่ใช่ไหมที่นอนได้เมื่อคืนที่ไปลงเอาเมื่อคืนนี้ได้ตัวนี้ใช่ไหม ผมมาไม่ทันเลยพี่ป้อมบอกว่าตัวนี้แน่นอน 1,000% 1,000% เนาะ อ่ะขอบคุณมากๆครับพี่ป้อมขอบคุณหลายๆนี่นะครับสำหรับตัวเลขของพี่ป้อมนะครับที่ให้นะครับ เนี่ย เห็นชัดไหม925กับ49 925กับ49
มีคาถาบูชาแล้ว
ใส่ได้เลขไหนป่ะ
อืม
ยายได้เลขอะไรกันบ้าง
49
49
ได้มาจากไหน49
เมื่อกี้
ได้มาจากเจ้าปลวกค่ะ
ฮะ
ฮะ
ไหน ได้เอ้า49เหมือนกัน
ได้ 49เหมือนกัน
49
เราบอก
ได้มายังไงได้มายังไง
ค่ะไว้เพื่อนเองนะคะ
เลข 49พูดให้ฟังสักนิดหนึ่งดิ
อยู่ปัดเดียวเจ้าสั้น
ไม่รู้ เห็นเขาซื้อก็ซื้อตามเขา
พันมีโมไปลุงทานวัดเลย
เห็นก็ซื้อ ตามเขา
เห็นใครซื้อ
จ้า
เห็นใครซื้อ
ก็
ได้มาจาก
ได้
จากพี่
คือพี่ใบ้นะ
พี่
ใบ
พี่
ใบบอกเมื่อกี้เลยซื้อตาม
อะไรนะพี่ใบเหรอ
อ๋อ
ใบ้บอกเมื่อกี้เลยซื้อตาม
พี่ใบให้49
จ้า
สแกนที่ไหนพี่
เดี๋ยวจะโชว์ให้ลูกชายดูที่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปให้ลูกชายดู
กรุงเทพ
ให้ลูกชายดูที่กรุงเทพ ลูกชายดูหรือยังยายรู้
ยังเลยยังเลย
โชว์ดีๆโชว์เหมือนคนถูกรางวัลที่หนึ่งหน่อยสิโชว์
โชว์
จ้านี่ลูกชายแม่ซื้อแล้ว
ยังไง ไม่ใช่แบบนั้นโชว์แบบคนถูกรางวัลต้องโชว์โอ้ดิ
เหมือนคนถูกรางวัลที่หนึ่งหน่อย
เดี๋ยว
โอ้โห
เหมือนหน้าใบหน้าคนถูกรางวัลที่หนึ่งยังไม่เปิดเผย
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยังไม่เปิดเผยอันนี้
อยู่ด้วยกันด้วยกัน
วันนี้ 15เป็นเลขเด่น เลขเด่นนะครับ
เลข 49 คือเลขพี่ป้อมเนาะ
ไม่ซื้อแล้วแต่ว่ามันจะมีอัน
จ้า
เลขพี่ป้อมเลข
แน่นอนเลขนี้นะครับ
จ้า
พี่ป้อมพี่ใบ
เลขอยู่ในโพยหนึ่ง
49
อันนี้
พี่ปอม
โอ้49ก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งนี้ บอกก่อนว่าจะแบ่งอะไรให้ใครบ้าง
จะไปทำอะไรบ้าง
ก็
จะ
ไปทำบุญด้วยทำบุญก่อน
ทำบุญก่อนเลย
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ใช้หนี้ธกส
ใส่หนีทกส
อันนี้เป็นความคิดที่ดีต้องใช้หนี้ก่อน
จ้า
ต้องใช้หนี้ให้หมดก่อน
แล้วค่อยให้ลูกหลาน
ไหนดูก่อนคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
แล้วค่อยให้ลูกหลาน
จ้า
แล้ว มีกี่ล้าน
ยายพักกันอยู่บ้านไหนยาย
บ้านกระทมจ้าโอ๊
บ้านกระทมบ้านกระทมนี่อยู่ที่ไหนเนาะบ้านกระทม
ตำบลเฉนียงที่ผ่านมาตรงนี้
โอ้ตำบลเฉนียง บ่ มากันกี่คนนี่เตรียมคันรถปิกอัพเลยนี่
วันนี้วันอาทิตย์วันว่าง
วันว่างเลยพากันมา ขอให้มันหมานเด้อ
จ้าจ้า
เอาเลขพี่ป้อมไปซื้อด้วยเลขพี่ป้อมอ่ะ
ที่คุณป้อมนี่แหละ คุณป้อมโชคดี
ยังไม่ได้สักใบเลย
เดี๋ยวถ้ายังไงคุณป้อมเจอกันงวดหน้า
งวดหน้าอีก จำได้ไหมล่ะเลขคุณป้อมนี่จะไปซื้อนี่จำได้ไหม
จำได้
เลขอะไรยาย
ก็925กับ49
925กับ49ฮะ พี่
แน่
ยายพี่ป้อมบอกว่ายังไงนะ
1,000%
ฮะ
1,000%
พี่ป้อมให้ 1,000% เจ้าขายที่ตัวใดเลขพี่โอ้ยเจ้าเขียนเลขยังเลขพี่ป้อมบ่
จ้า เราหายอยู่
ตัวใด แล้วให้ตัวใดเนี่ย
นี่เราเขียนนะถ่ายนะ
นี่นะ
จ้า
นี่เลย มีตัวใดแน่บอกข่อยแน่
เนี่ยเขาเน้น49ที่เขาวงให้เนี่ยเขาเน้นตัวนี้แหละ
เน้นตัวใดก่อน
925 49แล้วก็818แล้วก็865เอ้ย856
บ่เขาเน้นตัวไหน
งวดที่แล้วมา รถงวดที่แล้วแกให้คือ370เน้นแกกลมให้อย่างนี้แล้วแกมันก็ถูก
บ่
จ้ะ
แต่งวดที่นี้แกวงกลมให้เลยคือ9
จ้ะ 49
ถึงมาเอากับพี่ป้อม
925
อ๋อตัวนี้คือเด่นเลย
จ้าเด่นเลยจ้ะ
แกให้กี่เปอร์เซ็นต์งวดนี้
ไม่รู้แกก็คืองวดที่แล้วเขาได้เยอะตัวนี้แหละค่ะ
บอกอ๋องวดที่แล้วได้แบบนี้เลย
จ้ะ ได้กับคนนี้แหละค่ะ
อ๋อคนนี้เลย
จ้าพอถึงวันเขาก็จะกลับของเขาเขาไม่อยู่
อ๋ออือฮึ
แกไม่ได้อยู่ประจำ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
ค่ะ
หมากัดเกือบ ไหน โอ้หมากัดเกือบขาดเลย วิ่งหนีหาย อ๋อเหรอ โอ้ ไปซื้อเกือบให้พี่ป้อมก็ซื้อเด้อหมากัดเกือบขาดนี่เลขอะไรโอ้ซื้อเยอะแท้
มือเยอะ
มือสั่นแล้วปิวตกหมดแล้ว
เอามือสั่นแล้วป้อมซื้อเลขอะไรบ้าง ป้อมนี้งวดที่แล้วก็มาก็ได้โชคแบ่งแถวนี้ไปหลายคนครับ
ไหน โอ้โห เน้นที่ 56
เอาอันดับแรกคือ
25 9
56
9 2
25แล้วก็27นะครับ56 25 27
เลขพี่ป้อมเลยคือ925เลขที่ให้เมื่อคืน925
ไหนไหน
เนี่ย925ตรงกลางเนี่ยเอาออกมาใบหนึ่ง
ไหน ไหนเนี่ย อันนี้
เลขตัวเด่นตัวเด่น
นี่นะ
ฮะ
โอ้เอาใส่กระเป๋าเลยฮะ ฮะ โอ้บอกดิ925
925เลยรางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
แล้วไม่เขียนให้เหรอไม่เขียนให้เหรอมีกระดาษเขียนไหมเนี่ยเขียนให้ไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกับตัวเลขก่อน
ในเก้า